กำลังอันนี้เลยพี่น้องกำลังงาม เอาใบไม้ออกเนี่ย
ในที่สุด
เนียน
บ่เป็นหมู่แต่ก็ได้เก็บเรื่อยๆเด้อจ้ะ
แมน
เพราะว่าอยู่
<laughs> อุ้ย
จะสีแค่แน่เอื่นว่าเห็ดระโงก
คนหลายครับ โอ้นี่ครับ
อันนี้งามแท้
ปาด
อุ้ย
อุ้ยสาม นี
อุ้ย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 
่ อุ้ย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 สี่ โอ
โอ้้
ย
ย สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี FC ใหม่ FC เก่า สวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องของเขาป่าคือเก่าเนาะค่ะ มาเลาะป่าเก่าค่ะป่าคะนาตำบลตาตุ่มอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เนาะ ไปสิมานโมมานตามรุ่นกันค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
จะได้บ่นี่ คือมีมิด
เนียน เฮ็ดงามอยู่ได้เมื่อวานนี้ เอาครับ ไข่แรก ที่แม่นละโงกขาวเลยนี่ ดังใหม่
เห็ดผึ้งอะไรเนี่ย
อุ้ย
โอ้ยเห็ดผึ้ง
อุ้ย
เห็ดผึ้งแต่เห็ดผึ้งเขากำ ของยังไงคะของหอม
มื้อนี้ เขาป่าสานะครับพี่น้อง ปล่อยอยู่สองไข่ เขาสแกนไปหมดแล้วล่ะ
เขาเยียงเขาเยียง
แม่นเขาซองครับพอดีมาพอเขาเจ้าเพิ่น ซองพอดี
เพื่อนฝูง
เต็มถงเอหลีเลยพี่น้อง เอ้ย
พอจะงางมันบ่เห็น
แม่น ปกติเห็ดมื้อวานนี่บ่ ว่าสิบ่ออกต่อเด้อครับมื้อวานนี่ มื้อวานคักอีหลีเห็ดครับ มีแต่ไข่เลยมื้อนี้บ่พอไข่พี่น้องเอ้ย พออยู่สองไข่ ว่ามื้อนี้คิดว่าเห็ดมันต้องโผล่ล่ะครับโผล่กำลังงามเลย มื้อวานนี่พ้อไข่ มื้อนี้ต้องโผล่แต่กลับกลาย บ่เห็นครับ บ่เห็นพอเพิ่นเงี่ยงครับเพิ่นเงี่ยง <laughs> ได้บ่ได้จังใดจังหนึ่งเฮาก็สิย้ายหม่องอีกครับย้ายโซน สิย้ายถึงหม่องบ่ โอ้ย ดอกแรก เห็ดละโงกครับ สิตัดออกเลยเด้อครับ
มันแตก
อย่างว่าไงย่านแตกครับ นี่นี่นี่ นี่นุ่งนี่นี่ โอ้ยสีคือใบใหม่เนาะ อ๋อ
งามครับ อุ้ย
เนี่ย ไม่วิเศษ ว่าแต่สิบ่ได้บ่ายเนาะมื้อนี้
เอาก็จะ
โอ้ยคิดหนักเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
คอยขอไปเรื่อยๆแล้วค่ะ
เงี้ย
เพราะว่าทั้งทางเพิ่นเหี่ยง สิได้บ่ค่ะเขาเลิกก็รอลุ้น
ที่เรียกว่าติเฮ็ดเศร้าออกครับพี่น้อง
เฮ้ยเศร้าโอ
<laughs> เฮ้ยส้องนั่น
เขาเอาไปก่อน
เนาะ เอาออกนี่ โอเค
ยางเลิกแน่ คือสิโผ
หลุนบ่ย่างคักเลยมื้อนี้
รุ่นให้หมาน
แม่น
จะปอเป็นตะไคร้คือเก่า
นี่แหละครับเมื่อวานพอแจ้งสี่เลย วันนี้ <laughs> เกือบบ่พอ
เห็นไปเรื่อยละ
แม่น
ดอกบาน
มื้อนี้พอบ้านครับ ตูมเนี่ยบ้านเนี่ยครับมื้อนี้ โอ้ยว่าแต่สิบ่ได้บ้ายได้บ้ายแล้วพี่น้องบ้านนี้บ้ายรัวๆเลยเด้อบ้าน ปูนครับไปพี่น้องพออีกสองทั้งพี่ครับติดเมื่อวานก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องฟ้าว หมวกกล่องอาทิ พี่น้องไล่ตาเนี่ยจังหน่อย บาด
คนหลายเขาก็ต้อง
คนหลายครับ
อยู่
โอ้นี่ครับ
อันนี้งามแท้
บาดนี่ หมู่บ้านบ่พอเลยจังสี่นี่
โบ
โอ้
ปอแต่ตุ่ม
มือออกครับ แฉะ เอาเลย เรามาถูกทางครับ
ก็สิพอได้เก็บอยู่วะ
แมนโอ้นะ กำลังอันนี้เลยพี่น้องกำลังงาม
เย่เย่เย่
เอาใบไม้ออกเนี่ย
ในที่สุด
แมน ในที่สุดครับ
ย่างไปเรื่อยๆยังวะ
นี่ครับ ซ้ำนี่กำลังกินครับพี่น้อง ตูมหลายผู้เนี่ยเพิ่นก็บ่หารกินเนาะ
อุ้ย
เพิ่นย่านเจอเห็ดละงากครับ
แม่ บ่แต่เฮากับพาพิสูจน์ทุกหน่วย
แมน
ทุกหน่วย บอกเป็นไข่เนาะ
ถูกใคร <laughs> ไปครับ
อืม
นี่ ว่าจั่งซี้ก็มีแฮงแล้วครับ สิได้เก็บไปหน้าอยู่นะ
มื้อนี้ก็สิเงียบๆเนาะ
แม่น ป่านี่เงียบครับ
เพิ่นว่าเขามาหยังแต่ตี 3 แล้วก็หัวแลงเนาะ เห็น
แม่น
คนที่เป็นเรื่องค่ะ ก็เลยบ่เห็นคน
มื้อวานนี้ โอ้ย เป็นถกๆ สั่นๆ เป็นแล่นๆ เนาะพี่น้อง
แม่น
คนหลาย คันบ่ฟ้าวก็คือสิบ่ได้เก็บดีปานใด <laughs> ก็ต้องฟ้าวแน่ครับพี่น้องมื้อนี้ ให้มันหมานกันสุคนเด้อ คันผู้ใดมาเก็บเห็ดป่าคะน้าเนาะ ให้มันหมาน เห็ดช็อกโกแลต อู้ นี่ๆ ตัวนั้นหัวหาย
<laughs> ช็อกกะขมตินี่
แม่นบ่ ว่าคือกันเนาะ
ขมดงค่ะ
อู้ เป็นจี้ๆ อยู่
ตัวนี้ห้อยเขาเหยียบไปหมุนหมดแล้ว
แม่น ไอ้เจ้าพ่อหยัง
โอ้ย เราโอเค บ่ ยาวไปเลย
ไปครับ
มาโคนอ่ะ
ว่าจะแม่นเห็ดช็อกโกแลตเนาะ ป๊าด มาหลีอยู่แดงใดนี่ โอ้ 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 นี่ ความคิดเมื่อวานนี้
โอ้ย
มันต้องโผล่จังซี่เด้อพี่น้อง
แม่น สร้างเถอะ มันนี่ก็พอไปเรื่อยละ
แม่น
เฮ็ดเฮากะทาเฮาละ
อ่ะ พออีกแล้ว
เคย
นี่ดิ เลี้ยวมาตั้งแต่
ข้างเนาะ
สุรินทร์ โอ้ <laughs> เลี้ยวมาตั้งแต่บ้านพุ้นเด้นี่ดอกนี่
ขนมมาหอดสังขะก็ว่าจังซั่น
น่ะ ที่เว้าจังซั่นแหละ นี่ นี่
สีงามค่ะพี่น้อง
แม่น มองละดอกครับ ออกบ่หลาย คือเห็ดช็อกโกแลตบ่พี่น้อง เห็ดขมดกเด้อ พอจักดอก สี่นะ
เพิ่งแตะ
น้อย ว่าแต่เห็ดละโงก
เพิ่งแตะดูดิ
อุ้ย เออ นี่ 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 ของแท้ครับพี่น้อง นี่
แต่กี้เฮาเอิ้นเห็ดผึ้งอันนั้น
เห็ดผึ้งหยัง
เห็ดผึ้งเขากำ บางหม่องเขาเอิ้นเห็ดผึ้งแต้
นี่ของแท้ครับพี่น้อง
แต่ตัวที่ม่วงๆ เมื่อวานนั้น เขาเอิ้นเห็ดผึ้งช็อกโกแลต ม่วงๆ ขาม่วงๆ แห้ง นี่ตัวนี้ออกใหม่ แซ่บคือกันค่ะ
นี่ มา
เนี่ย ยากคือกันเด้อ คันเห็ดเผิ้งตัวนี้ออก ส่วนมากก็จะออกหลายได้นี่ เคยได้หมู่ใหญ่ จะได้จังหน่อยเถอะ
เนาะ
ผึ้งแดงครามหรือเปล่าเนี่ย
งามคักเลย
งาม ดอก งาม หนึ่ง ขากับบุโกน โอ้ แม่มือ
แต่ละพื้นที่ก็บ่เอิ้นคือกันเนาะ
อันนี้เห็ดเผิ้งข้าวหอมเด้อค่ะพี่น้อง
เป็นบ่าวสุวิทย์ก็หวานอย่างเดียวครับ หวานจ้วย
มื้อนี้บ่ค่อยเห็นปานใด
แม่น เห็นมันออกหลายจังไดเนาะพี่น้อง คนเข้าคนออกซุมื้อ เมื่อวานได้ไปหลายเติบครับนี่ นี่ก็คือใบไม้แห้ง
แห้งยาก
ต้องจ้อง ต้องเลี้ยวครับ
หอมหน่อย
บ่
อุ๊ย มือก็สั่นนะ
ซุมื้อก็ได้บายแต่เห็ดครับ เนาะ บายเห็ดซุมื้อซุมื้อครับพี่น้อง จักเท่าใดปี <laughs> ป๊าด ดอกเนี่ย ดอกเพิ่นบ่บานเพิ่นก็งามงามเนาะ
มันงามงาม
แม่นครับนี่ เห็นบ่
มันดำ งาม
สองครับ
ลองนี่ก่อน
คันบานเพิ่นก็สิสีบ่เข้มปานใด หลังเพิ่น
ก็ได้เก็บเรื่อยๆอยู่เด้อค่ะนี่พี่น้อง แม่น เขาแต่เขามา
เห็ดออกอยู่ครับ
ก็ออกอยู่
แม่น หมานไผหมานมัน
แต่มันเพิ่นบ่ได้อิหยังแต่ก่อน เฮาก็สิแม่นอยู่ แต่ว่าเฮาก็สิก็เหลือเพิ่นเนาะ เก็บอยู่เนาะค่ะ
มื้อนี้ว่าแต่สิบ่หมานเนาะ เกือบเต็มตาแล้วพี่น้อง ถ่ายแหน่บ่ถ่ายแหน่ครับ เห็ดระโงก บานแหน่ จุ่มแหน่ครับมื้อนี้ ไข่น้อย <laughs> ออกได้จักมื้อละ สามสี่มื้อละ
ออกโซนบนมาก่อน
ดอกหนึ่ง ตรงนี้พอสองดอกครับ นี่ครับ ดอกนี้เป็นเห็ดครับ
สังเกตเอาเนาะ
ก้มไปก้มมา นี่ครับ คนสิหมานเนาะ
ดอกเนาะ ปวกก็ขึ้นเพราะปวก
คนสิหมานช่วยบ่ได้ครับ ผมมาส่อง ดอกเห็ดหัก พาดมาพ้อเห็ดละโงกครับ
โอ้ บ่แม่น เห็ดเผิ้งอีหยังแดงๆ อันนี้ แดง ช็อกโกแลตที่นี่
ช็อกโกแลต โอ้ย โอ้โห จักสิเอิ้นจั่งใด โอ้ย พ้อเป็นหมู่เลยบาดนี้ เดี๋ยว อาญะเลย
อุ้ย ดอกไต่ดอกเทิงก็มี เอ้ย เหยียบตีน
บ่ได้เหยียบ หุบเขา
โอ้ย
เออ ได้หมู่หนึ่งครับ
หมู่หนึ่งได้ดอก
เนี่ย ว่าแล้วกันหาบ่เห็น บ่ได้ตั้งใจหา หักพ้อครับพี่น้อง ป๊าด ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ เห็ดละโงกครับ โอ้ย อาจสิแม่นเห็ดเจ้าของกับทาเจ้าของคือเก่าครับ นี่ ย่างเตะใบไม้ครับพ่อบัดนี้ <laughs> โอ้ย
จะสีแค่แน่เอิ้นว่าเห็ดละโงก
เนาะ มีดอกก่อน มีดอกก่อน
กะหมด เอา อันนี้เนาะ มดดำหลายค่ะ คือเสียบเนาะสู
หวานเจี๊ยบแล้วนี่ ดอก
หมดไหม โอ้ หวานตัวนี้
นี่ ป๊าด งามเนาะ
เหลือม มุนมุน
ป๊าด
อยู่ผู้เดียวตกมอง
คนใหญ่กว่าเห็ดครับ
โอ้ เห็ดบ่ได้มันสิว่าใหญ่ส่ำคน โอ้ย บอกก็บอกไป
มา ข้าวหอมสุรินทร์ครับ
สุรินทร์ตัว เก็บอยู่สุรินทร์
อ้าว เจออีกแล้ว จุ่มหนึ่งครับ
สวยๆ เลย
จักพี่น้องเอิ้นว่าจังใดเด้อนี่ <laughs> นี่ครับ
สวยๆ เช้านี้ค่ะ บ่เป็นหมู่แต่ก็ได้เก็บเรื่อยๆ เด้อจ้ะ เพราะว่าอยู่ด้านล่างเนาะ เฮาบ่ได้ขึ้นโซนบนคือเพิ่น
แม่นครับ
บ่ฮู้ทางไปค่ะพี่น้อง
บ่ฮู้ทางไปทางมา
บอกตรงเลย
หาย่างแต่เลาะทางครับพี่น้อง
โอ้ย ฮอยผู้ใดผู้นี่เหยียบเป็ด
เฮ้ย
นี่
อ๋อ ไข่มันน่ะ
เคลียร์ถึง โอ้ย เหยียบจนแตก
อ๋อเขาเหลือไว้ให้ใหญ่เด้อเฮ้ย
เพิงช็อกโกแลต
อุ้ย
ช็อกโกแลตดอก
ไป ดอกใหญ่
บานแล้ว เห็ดอะไร
เห็ดระโงก
เหรอ
เออเมื่อวานเขาได้ข้างทางก็เลยย่างมาเมืองออกจริงๆ ออกอีหลี
ของเฮาเด้มันสิบ่ออก
จักบ่ฮู้
เขาอุตส่าห์พ้อไข่ตั้งหลายไข่ ของหอม หอมจนสิเซาหอมเลย
สิมืดหอม ดอกนั้นเป็นลา ไม่เอาครับ ว่าแต่สิบ่ได้บ่ายเนาะมื้อนี้เนาะ ว่าแต่สิบ่ได้บ่ายเห็ดละโงก แม่นบ่พ้อเลยครับ มื้อเลี้ยวจังได๋ก็บ่พ้อมื้อเช้า มันพ้อดอกหนึ่งก็หมานเลยบัดนี้ เห็นรัวๆ
อันนี้คือแม่นเห็ดผึ้งตอง
บ่แม่น แม่นบ่
เห็นบ่
ผึ้งตอง
จะเถียง เห็ดผึ้งตองหลายหลายๆ เนาะ เขากำค่ะ
ของแท้บ่
ของแท้แล้วเนาะ
โอ้ มีดอกเดียวนะ
ข้าวกำหรือว่าเห็ดผึ้งแต้ของบางคน
นี่ นี่ดอกหนึ่ง
งามเนาะ
โอ้ย ดอกใหญ่ ดอกงาม พัด มีสองดอก
ขมดง เป็นก่ออยู่วะนี่
เคยว่าหมู่ใหญ่เด้ เอาออกซ้ำนี่ ปีนี้ นี่ดอกหนึ่ง
ตอง ของนี้เคยออกหมู่ก็ออกหมู่
เอามาพ้อดงเห็ดเผิ้งตองครับ
เป็นหมู่เลย
พอดีได้เก็บไปแกงใส่หน่อไม้พอดี
แม่น แกงกะทิแซ่บ
แซ่บครับ
มา คู่ นั่น นั่น แดงข้าม มาจะได้นั่น
เห็นปะ
โอ้ หลายๆ นี่ก็บ่ได้
เนาะ
อุ้ย
นั่น
อุ้ย
อุ้ย สาม นี่
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย นี่
โอ้ย จุ่มหนึ่ง นั่น อุ้ย งามหัวหอตัวละ
แม่น
มาเด้อ ขวัญได้เก็บนำเขา
น่าสิบ่มีซ้ำนี่นะ
น่าสิหมู่ใหญ่กว่านี้แน่ กูเอาไปดิ
นี่ นี่ดิ
เนี่ย เกือบตี เกือบเหยียบ ดอกนี่สดแฮง
งามแฮง ปัดหมวกทหารเก่า
ตัวนี้นี่ตีหมวกขาด
อะไร
เขา
เขาใด
เขาหัวหยอง มันอันนี้บานๆ เนาะ เห็นดอกเดียวนึง
อุ้ย นั่น
โอ้ หลายดอกนะ ฮอยเพิ่นเคลียร์ถมไว้ ใบไม้มันหนาเนาะ หัวไป
หัวไปไสล่ะ เฮ้ย
โอ้ย
ขาดหัวหนึ่ง
ขามันอ่อนแล้วนะ มันอยู่ใต้ใบไม้เนาะ
งามอยู่
ดี งามจะได้ ขาถืกกินไปเลย อ่ะ พอแล้วค่ะพี่น้อง เมือละ
กลับบ้านแล้วครับ
เมื่อยละ
ถือว่าหมานครับมื้อนี้
หมานอยู่ค่ะ
เบิ่งครับ
เต็มตา กับบ่เต็มที่ปานใดดอก
แม่น ไอ้เห็ดระโงกบานก็อยู่ข้างล่างครับพี่น้อง
เห็ดระโงก <laughs> เห็ดระโงกบานบ่ค่อยได้ถ่ายเด้อค่ะพี่น้อง แม่น สิเอา บางเทื่อก็สิเอาไปเฮ็ดเสื้อเนาะ อยู่ข้างล่างหลายอยู่นี่
แม่น
แต่ว่า
เอามาหมาน
เฮาก็ได้ตัวจูมันหลายเติบอยู่ มื้อนี้บ่ค่อยพ้อไข่เนาะ แล้วก็ได้เห็ดเผิ้งตอง เห็ดเผิ้งรวมค่ะ เห็ดเผิ้งขาวน้อย เห็ดเผิ้งช็อกโกแลตน้อยๆ เนาะ มื้อนี้บ่ค่อยเห็น
เผิ้งแดงข้าม
แม่น แดงข้ามก็ได้น้อยๆ บ่หลาย พ้อหมู่ใหญ่ค่ะ กะพี่น้องเพิ่นก็มาหลายหลาย กะได้ส่ำนี้ก็ถือว่าหลายเติบแล้วเนาะ ไป
โอ้ สุดยอดครับมื้อนี้
<laughs> จบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจค่ะ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ลาไปแล้วเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้ออื่นสิไปป่าใดก็รอลุ้นค่ะพี่น้อง แต่ว่า แม่น คะน้าคือสิบ่มาแล้ว
แม่น
คือสิบ่มาอีหลีเพราะว่าย่างมามื้อเช้านี่มันแป้นอีหลีแม่ค่ะ
คนหลายครับ
อันแป้นเลยแหละ แม่น บ่เห็นอีหยังพออย่างดี แต่ย่างขึ้นไปใกล้เนี่ยก็ได้หมานเห็ดระโงกค่ะ หม่องละดอกสองดอกก็ถือว่าหมานอยู่เนาะพี่น้อง ไปละค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า
ไปครับ
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ